เปิดความฝันแตแตหรือแธซูเยียนทำความรู้จักเธอให้มากกว่านี้ ทุ่มเทเต็มที่ทุกเวทีเพื่อใคร กลายเป็นกระแสดราม่าร้อนแรงจากกรณีที่ ND ประเทศพม่า เรียกร้องว่าผลการตัดสินไม่ยุติธรรม พร้อมทั้งถอดมงกุฎและดึงสายสะพายออกจากแธซูเยียนหรือแตแตมิสแกรนด์เมียนมาที่เพิ่งคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 มาได้ จากนั้นก็ได้อุ้มตัวเธอกลับออกไปทันที และไม่ขอรับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้น ด้วยแววตาที่มุ่งมั่น และทุ่มเทเต็มที่ทุกเวทีเพื่อใคร เราไปทำความรู้จักเธอคนนี้กันเลยครับ แตแตมีชื่อจริงว่าแธซูเยียน เกิดวันที่ 25 พฤษภาคม 2549 ปัจจุบันอายุ 18 ปี ส่วนสูง 171 เซนติเมตร เธอกำลังเตรียมสอบเทียบวุฒิ International General Certificate of Secondary Education ปัจจุบันเป็นนางแบบในประเทศเมียนมา และเป็นเจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์เมียนมา 2024 โดยขณะได้รับตำแหน่งเธอมีอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้น แตแตเธอคือนางงามยืนหนึ่ง แค่ปี 2024 เธอก็สามารถคว้าไปได้ถึง 5 ตำแหน่งใหญ่ในประเทศเมียนมาด้วยกัน รวมถึงล่าสุดยังคว้าตำแหน่งรองอันดับ 2 Miss Grand International 2024 มาครอง นอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์ที่ติดต่อให้เธอเป็นนักแสดงนำอยู่ที่ประเทศเมียนมาถึง 2 เรื่องอีกด้วยนั่นเองครับ ความฝันของแตแตที่ทุ่มเททุกเวที เธอเคยเผยถึงความฝันในวัย 18 ปีไว้ว่า เธออยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงและเด็กๆในประเทศของเธอ กระตุ้นให้พวกเขาเชื่อในพลังแห่งความฝันของตัวเอง และทำตามความฝันนั่นเอง แตแตนับว่าเป็นนางงามอีกหนึ่งคนที่สวยมีเสน่ห์และมีความสามารถ แต่น่าเสียดายที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นทำให้มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลประกาศปลดแธซูเยียนมิสแกรนด์เมียนมาพ้นรองชนะเลิศอันดับ 2 อย่างเป็นทางการ เหตุเพราะผิดกฎหลายข้อและพฤติกรรมไม่เหมาะสม ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ